สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมค่ะ ตอนนี้ Missladyboys และสับแหลกนางงาม เรามาอยู่ในงานหมีแบร์ค่ะหมีแบร์งานอะไรนะ ไม่รู้เราไปสัมภาษณ์กันเลยจ้าฮัลโหลเทพบุตรเทพใจ เทพใจ สวัสดีค่ะ เป็นยังไงบ้างไหนแนะนำนิดนึงวันนี้งานคืออะไรยังไง
วันนี้งาน Bearism นะครับ เป็นงานเหล่าปาร์ตี้ของกลุ่มหมีเฉลิมฉลองต้อนรับปีใหม่กันนะครับ
อืม อ่า
ครับ จะมีทั้งโซนอาหารนะครับ
ค่ะ
มีห้องแห่งความลับ แล้วก็มีพื้นที่ dance floor
เดี๋ยวกระซิบนิดหนึ่งห้องแข่งความลับเป็นยังไง
มันเป็นความลับ ถ้าบอกก็ไม่รับสิ
อ่าเพราะฉะนั้นใครอยากรู้เข้าไปในห้องแห่งความลับได้เลยนะคะ
อืมครับ
วันนี้ยังไงคะอ่ะอยากก่อนจากฝากอะไรถึง Missladyboys แฟนเพจและสับแหลกนางงามหน่อยค่ะ
เอ่อยังไงฝากอยากให้ฝากติดตามงานของทาง b a l Organization นะครับ ว่าจะมีงานอะไรมาบ้าง รับรองว่ามีแต่งานปังๆ ทั้งนั้นนะครับ ในปีนี้ ในปีหน้าในปีหน้าไม่ใช่ปีนี้ละ
อ่า ในปีหน้าปีหน้าอ่า
ในปีหน้า นะครับ ฝากด้วยนะครับ
อ่าสวัสดีค่ะ แล้วสักนิดท่านละคะ
ช่วงสงช่วงสงกรานต์ก็ห้ามพลาดนะครับ มีแข่ง Mr. Bear International ครับผม
ว้า
รับรองปังกว่านี้แน่นอน
ยังไงปังอันนี้แน่นอน
มีไทยจะไปหมีโลก
อ่าเดี๋ยวเรามารุ้นกันว่าใครจะไปหมี่โลกนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณมากค่ะ เดี๋ยวเราตัดไปภาพนี้เลย เทพบุตรของเรานะคะวันนี้ทีมงานของเราเป็นยังไงวันนี้คะทีมงานโอ้ยมีแบร์ของเรานะคะมิสเตอร์แบร์ของเราค่ะแนะนำตัวเลยค่ะ
ครับสวัสดีครับ อาร์ตพรปวีณ์นิมวันนะครับ Mister Bear Bangkok 2025 ครับ
อ่าวันนี้งานยังไงอะไรยังไงอลังการขนาดนี้แต่งตัวเป็นเขาเรียกว่าธีมอะไรนะธีมบอกธีมก่อนธีม
ครับผม อ่า ก็คอน อาเทเทวาซาตานครับผม
อ๋อเทวาซาตาน
แต่ใช่เราเราเรารอซาตานมาอยู่เดี๋ยวเทวาจะมาปราบ
เออ อ่าเพราะฉะนั้นนะคะใครที่จะมาในงานนี้แต่งตัวเป็นปีศาจกันมาเลยค่ะ
อ่ารออยู่นะครับ ใช่ครับผม
เดี๋ยวจะให้เทวาเขามาปราบแน่นอนนะคะอันนี้แนะนำยังไงก่อน
ครับผม
อยากฝากอะไรถึงปีใหม่กับ
อ่า
Missladyboys และสับแหลกนางงามหน่อยค่ะ
ก็ ก็สวัสดีก่อนแรกครับ สวัสดีปีใหม่ทุกคนนะครับ ก็ขอให้มีความสุขแล้วปีหน้าเป็นปีที่ดีสำหรับทุกคนเลยนะครับ แล้วก็ปีหน้านะครับ อย่าลืมมาเชียร์อาร์ตด้วยนะครับ กับการประกวด Mr. Bear International นะครับ น่าจะจัดที่นี่เลยนะครับ
อ๋อ
ใช่วันที่ 13 เมษายนช่วงสงกรานต์พอดีเลยครับ
ว้าวไว้เป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะด้านนี้ราคาด้านซ้ายนี้ราคา
ครับ สวัสดีครับผมก็ฝากติดตามผมด้วยนะครับเอฟอัศวินนะครับผมในเอ่อ Bear Mister Bear Organize นะครับ แล้วก็ล่าสุดนะครับ ปีหน้าก็จะมีเอ่อ Mister Cosmo Thailand ด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ
ว้าว
เป็นตัวแทนจังหวัดปทุมธานีครับผม
อ่า
นะครับขอบคุณนะครับครับผม
เขามาปังนะนี่เลยค่ะเลยค่ะ
สวัสดีครับ
ทำไมคนนี้เขาไม่แบเลยคะ
ก็เป็นแบร์เป็นแบร์อีกไพ่หนึ่งครับ
อ่าแบกกามป
อ่า โอู้โหครับ
เอ อ อันนี้กล้ามแน่นมาก
ครับ ครับ
แน่นจริง เดี๋ยวขอไปสัมผัสข้างๆนิดนึง
เชิญครับ เชิญครับ
แน่นมากอ่ะแล้วลวนลามแล้วนึงอาจารย์อ่ะอะไรค่ะอวยพรเลยค่ะ
ครับ ก็อวยพรนะครับ ปีใหม่ที่จะถึงนี้นะครับ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับ แล้วก็รวมถึงมีเงินเยอะๆรวยรวยๆด้วยนะครับ แล้วก็สมปรารถนาทุกอย่างสุขภาพแข็งแรงครับ ขอบคุณครับ
ได้ขอบคุณมากค่ะ
ครับ
ขอบคุณแบรนด์ทั้งสามท่านด้วยค่ะอ่ะ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศภายในกันเลยป้าตามแม่มาจ้าอุ้ยตื่นเต้น เออโอ๊ยโอ๊ยเราเจอ celeb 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 ของเรา ยังไงครับวันนี้ ดื่มน้ำองุ่นใหญ่เลยนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะอ่ะปีใหม่แบร์ปีนี้ยังไงอวยพรหน่อย
ก็อ่าขอให้แบร์เฮงๆปังๆนะคะ แล้วก็มีคำว่าแบร์เกิดขึ้นทุกปีนะคะ
เออ
เป็นอะไรที่แบบเปิดศักราชใหม่ ๆ นะคะ
ค่ะ สวรรค์ในสวรรค์ในอกนรกในใจของคุณคืออะไรคะ
คือคือเกมหมีครับ
อ้ายเดี๋ยวหุยแรงมากสวรรค์ในอกนรกในใจของคุณคืออะไรคะ
คือเกมี
อ้ายสวรรค์ในอกนรกในใจของคุณคืออะไรคะอ้ายแรงมากเออเดี๋ยวมาด้านนี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะน้องไลล่า
สวัสดีค่ะ
วันนี้แต่งตัวเป็นนางฟ้านางสวรรค์มาเลย ยังไงบ้าง สวรรค์ในอกนรกในใจของไลล่าคืออะไรคะ
ขึ้นสวรรค์ค่ะ
เอาสวรรค์ก่อน ฮะ
สวรรค์คือความเสี่ยวค่ะ
เออนรกล่ะคะ
เสี่ยวชนะ นรกก็เสี่ยวค่ะ
เออวันนี้นะคะ ก็บรรยากาศภายในนะคะ ก็จะเป็น meeting เบาๆ และอันนี้คืออะไรเฮ้ยวันดาอันแนะนำนิดนึงค่ะ
Dark Room ครับ
Dark Room
ใช่
มันคือห้องมืด
ห้องมืดครับผม
ห้องมืดในจินตนาการของคุณใช่ไหม
ใช่ก็ในในจินตนาของคุณนะครับ จะไปเขาวงกตก็ได้ ห้องแห่งความลับก็ได้ครับ มีเป็นห้องที่น่าค้นหาน่าค้นหาครับ
เออ แต่เราเข้าไม่ได้เนาะเพราะเราใช้เขาห้ามใช้ไฟเออเพราะต้องไปแบบไหน
ใช่ ใช่ ให้ ใช่ ถ้าใครอยากมีอยากค้นหาอะไรข้างในมีให้ค้นหาเยอะมากเลยครับ
อ่ามันจะมีอนาคอนดาหรือเปล่า
ใช
เดี๋ยวค่อยไปดูเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันนะคะ
่
เข้ามาด้านในนะว้ายโทษค่ะ เข้ามาด้านในจะมีนี่เลยนะคะ เครื่องดื่มให้ฟรีเลยนะคะ และด้านนี้เลยนะคะ ห้ามค่ะ เดี๋ยวโดนบล็อกค่ะ ไปต่อค่ะ เข้ามาภายในงานของเราค่ะ และนี่คือดีเจของเรานะคะ วันนี้ถ่ายกันนี้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวคราวหน้าเราจะพาคุณไปสนุกงานไหนแล้วเจอกันค่ะ ขอแม่เต้นก่อนนะ